สว่านของแต่ละยี่ห้อก็จะมีตัวพ่อหรือตัวท็อปนั่นเองครับหมายถึงว่าตัวสูงเป็น flagship หรือว่าเรือธงของค่ายแต่ละค่ายนั่นเองสวัสดีครับพบกับสว่านตัวท็อป 18 โวลต์และ Labขี้โม้ ทุกท่านทราบไหมครับว่าสว่านของแต่ละยี่ห้อก็จะมีตัวพ่อหรือตัวท็อปนั่นเองครับซึ่งตัวท็อปเนี่ยหมายถึงว่าตัวสูงสุดและเป็น flagship หรือว่าเรือธงของค่ายแต่ละค่ายนั่นเองบนโต๊ะนี้นะครับผมได้นำสว่านตัวท็อปของที่มีจำหน่ายในประเทศไทยมาให้ท่านชมกันผมจะไล่เรียงมาจากขวาไปซ้ายนะครับคือ Makita นะครับชื่อรุ่นว่า DHP481Z นะครับผมส่วน Milwaukee นะครับ FPD 2-0 นะครับ Bosch นะครับ GSB 18 VE-EC นะครับแล้วก็ dewalt นะครับ DCD 778 นะครับ D2 ครับผมซึ่งแต่ละเป็นตัวที่แพงที่สุดละที่เอามาขายในประเทศไทยซึ่งวันนี้เราก็จะมาทดสอบกันในหลายๆด้านกันดูซิว่าแบบไหนจะเป็นตัวจริงของเรื่องสว่าน แต่ละตัวนะครับเดี๋ยวผมจะดึงสเปคขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการทดสอบสว่าน4ตัวนี้นะครับเราจะใช้แบต4แอมป์ทุกตัวยกเว้น Makita นะครับตัว Makita ตัวนี้นะครับเนื่องจากแบต Makita 4 แอมป์ไม่ได้จำหน่ายในประเทศไทยนะครับเราเลยขออนุญาตใช้แบต 5 แอมป์นะครับสำหรับ Makita Milwaukee เราจะใช้แบต 4 แอมป์ในการทดสอบ Bosch เราจะใช้แบต 4 แอมป์ในการทดสอบและ dewalt จะใช้แบต 4 แอมป์ในการทดสอบนะครับสำหรับตัว dewalt นะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วไม่ใช่รุ่นท็อปที่สุดของเขานะครับยังจะมีรุ่นท็อปกว่านี้ในต่างประเทศนะครับแต่ว่าในประเทศไทยณตอนนี้นะครับรุ่น DCD 778 ตอนนี้ก็คือท็อปที่สุดนะครับ ทุกตัวนะครับเป็น สว่านระบบไร้แปรงถ่านหรือว่า brushless นะครับผมซึ่งอัดเทคโนโลยีทุกอย่างของแต่ละค่ายเข้ามาแล้วนะครับเป็นระบบเจาะกระแทกทุกตัวครับผมทุกครั้งที่เราจะใช้การทดสอบนะครับเดี๋ยวเราจะต้องชาร์จแบตเตอรี่ของทุกตัวนะครับให้มันเต็มครับผม บทแรกที่การทดสอบวันนี้นะครับก็คือการขันสกรูไปดูกันเลยครับ ผ่านไปแล้วครับกับการทดสอบขันสกรูต่อไปเป็นบทที่2นะครับเราจะไปดูพร้อมกันเลยการเจาะไม้ เจาะไม้เป็นยังไงกันบ้างครับต่อไปไปดูการเจาะเหล็กครับผม เจาะทุกอย่างแล้วที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือเจาะคอนกรีตครับผมไปดูกันเลยครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูเรื่องพละกำลังของแบตเตอรี่ตอนชาร์จเต็มของทุกตัวนะครับว่าโวลเทจหรือว่าแรงดันไฟฟ้านะครับจะมีประสิทธิภาพแม็กซิมัมอยู่ในระดับไหนนะครับผมไปดูกันเลยครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องน้ำหนักนะครับว่าแต่ละตัวน้ำหนักในพิกัดเดียวกันเนี่ยจะเท่าไหร่ครับผมไปกันเลย สำหรับ ergonomic หรือสรีรศาสตร์ของแต่ละตัวนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับสำหรับมือของผมขนาดนี้นะครับมือไซส์คนไทยนะครับ ผมคิดว่าการจับของ Makita และ dewalt ครับจะค่อนข้างเล็กกว่า2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ ถึงแม้น้ำหนักจะเบาพอสมควรแต่ว่าด้ามจับอะครับ จะใหญ่กว่า ของตัว dewalt และ Makita นะครับตัว dewalt และ makita ค่อนข้างกระชับมือพอสมควรครับผม แล้วก็มาถึงเรื่องที่ทุกคนถามกันมากที่สุดนะครับคือสว่านแต่ละตัวใช้งานได้นานขนาดไหนนะครับจริงๆแล้วนะครับพวกสว่านไร้สายนะครับคือการใช้งานเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับลักษณะของการเจาะและก็แรงบิดที่ใช้ออกไปนะครับก็จึงตอบได้ยากมากว่าใช้งานได้นานขนาดไหนแต่ว่าวันนี้เราจะมากด ตัวสว่านแบบต่อเนื่องกันเลยครับว่าแต่ละตัวมันใช้งานได้นานขนาดไหนนะครับผม จากการทดสอบการกดทิ้งไว้แช่ไว้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าไอตัว Makita และ dewalt นะครับจะมีการตัดการทำงานเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากผมคาดว่าในตัวสว่านเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับความร้อนนะครับทำให้สว่านหยุดการทำงานไปชั่วคราวให้สว่านเย็นขึ้นนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นในคลิปนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับสว่านทุกตัวที่ทำการทดสอบไปนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการทดสอบไปทั้งหมดแล้วนะครับ แต่เราทำตารางสรุปไว้ให้ท่านผู้ชมดูครับ เดี๋ยวผมดึงออกมานะฮะ สุดท้ายแล้วนะครับหลังการทดสอบนะครับ ตัวท่านเองน่าจะเป็นคนตัดสินใจเลือกซื้อสว่านแต่ละรุ่นว่าทุกท่านชอบแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน iTOOLMART Lab ขี้โม้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเราจะมาทดสอบอะไร เดี๋ยวมาชมกันครับผม Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ